สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมอ่ะมาจัดผู้เล่นนะครับผมจัดผู้เล่น 11 ตัวจริง นัดดวล UAE กันสักหน่อยนะเอาอันนี้ผมจัดตามสไตล์ผมแล้วกัน <laughs> ตามสไตล์ผมแล้วกันอ่ะโอเคครับผมมาจัดกันเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเอาผู้รักษาประตูเอาใครดีนะครับผู้รักษาประตูเอาศิวรักษ์ก่อนดีกว่าศิวรักษ์หรือว่าฉัตรชัยดีวะ ศิวรักษ์หรือว่าฉัตรชัยดีเอาศิวรักษ์ดีกว่าอ่ะ ฉัตรชัยศิวรักษ์ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับศิวรักษ์นะครับผมท่านผู้ชมอาจจะเลือกฉัตรชัยก็ได้นะนะครับจะจัดเต็ม UAE นะครับผม กองหลังผมเอาทอมเบียป่ะ ทอมเบียยืนกับคู่พรรษานะ ทอมเบียกับพรรษาดีกว่าเห็นปะทอมเบียทอมเบียกับพรรษา2ตัวนะครับ ทอมเบียยืนคู่กับพรรษา พรรษาหิมิบูลแล้วกัน ประสานผมจะเอาแกนหลักเป็นนักเตะ บุรีรัมย์แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่านักเตะสโมสรเดียวกันก็จะเล่นเข้าขากันนะครับผมแบ็คขวาเป็นต้นนฤบดินทร์ วีรวัฒน์โนดมแล้วกัน ฟอร์มดีอยู่นะครับเล่นกับทีมชาติฟอร์มดีจัดมาเลยนะครับ นะครับ แบ็คซ้ายศศลักษณ์ครับ มาศศลักษณ์มาเลยนะครับศศลักษณ์ แบ็คซ้ายนะครับ มาเลย ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับผมอ่ะได้มาครบละนะครับผมอันเนี้ยน่าจะเป็นชุดที่ผม พึงพอใจนะครับพึงพอใจกลางรับเป็นใครนะครับกลางรับเอา ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ลง มาแทนนะครับ ลงมานะครับผมกลางรับอีกตัวเป็นใครดีวะ เดี๋ยวขอดูก่อน กลางรับอีกตัว เอาเป็นเมื่อวาน สารัตกับพิธิวัฒน์ก็เล่น ด้วยกันก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไงดีวะ กลางรับเอากลางรับให้แน่นไว้ก่อนดีกว่าปะ นะกลางรับให้แน่นไว้ก่อนดีกว่า เอา พิธิวัฒน์ลงดีกว่าอ่ะ พิธิวัฒน์ลงนะครับ หรือว่าสารัตดีวะเอาพิธิวัฒน์ดีกว่าตัวเก็บกวาด2ตัวแล้วกัน ตัวเก็บกวาด2ตัว หรือว่าใช้สารัตดีวะ สารัต BG อ่ะคู่ BG อ่ะ ผมว่าคู่ BG ดีกว่า เอาสารัตลงดีกว่า ว่า อ่ะสารัตลงดีกว่า นะ นอกเหนือจากนี้ก็มีใครบ้างอ่ะมีใครบ้างอ่ะ อ๋อก็ไว้เชฟไว้คงแบบนี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะคู่นี้เล่น BG ด้วยกันนะครับเล่น BG ด้วยกันนะครับความเข้าขาน่าจะมีนะจัดเต็มนะ ในส่วนของ ตัว ปีกขวาใช้เจริญศักดิ์ ตัวนี้เจริญศักดิ์มาดีกว่า แล้วก็ ทางด้านปีกซ้าย เอา ทางด้านสุภโชคสารชาติมา ปีกซ้ายสุภโชคสารชาติมาแล้วกัน ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกกลางลุกเลยนะครับนี่ ใช้ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร นี่ เบอร์10นะครับผม แล้วก็แนวรุก เอานี่เลย แนวรุกใช้ทางด้านของ สุพนัทเหมือนตาเลย ผมได้มาละจัดเต็ม UAE นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม แบบว่าเพราะเป็นชุด อันนี้คือชุดนี่ น่าจะเป็นชุดช่วงท้ายๆเกมในเจอกับอินโดนีเซียแล้วเล่นดีนะเล่นดีนะครับผม จัดงี้เลยผมจัดเต็มอย่างนี้เลยนะ <laughs> ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับก็มีนะครับ เซนเตอร์คู่นะครับผมเป็น ทางด้านของพรรษาเหมวิบูลย์กับทางด้าน มาเนลทอมเบียคือเล่นคู่กันมันมากับทีมชาติเนี่ยมาพอสมควรนะก็น่าจะรู้คลิกกันได้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นศศลักษณ์ไหประโคนนะครับผมก็บุรีรัมย์เหมือนกันนะครับแนวรับหลักๆเป็นบุรีรัมย์เลยนะทางด้านต้นนฤบดินทร์ด้วยนะครับผมส่วนคู่กลางรับเป็น BG นะครับ คู่กลางรับเป็น BG เข้าขากันอยู่แล้วผมเชื่อว่าเขาเล่นกันมานานนะครับผมแล้ว ปีกขวานี่ผมไว้ใจเจริญศักดิ์วงกรปีกซ้ายนะครับให้ทางด้านสุภโชคสารชาติเลยนะครับสุภโชคสารชาติก็เล่นเป็นแนวล็อบเบนนะเขาเล่นแนวแบบว่าถนัดขวานะแต่เลี้ยงเข้าตัดในได้ดีนะครับเลี้ยงตัดในหรือว่าริมเส้นได้ดีนะครับผมส่วนสุพนัทเหมือนตาเล่นหน้าเป้าไปเลยนะครับโอ้โหวัยหนุ่มนะครับเป็นกองหน้าวัยหนุ่มความเร็วนะครับมีความเร็วนะครับพอสมควรนะครับผม ผมเชื่อว่าสปีดบอลปรับจูนโดยเฉพาะธนวัฒน์นะครับปรับจูนสุภโชคกับทางด้านของ เจริญศักดิ์แล้วก็ สุพนัทเหมือนตาได้แน่นอนครับผมเพราะว่าชุดเนี้ยเชฟชุดเนี้ยเราเห็นในช่วงท้ายเกมที่เจออินโดนีเซียเจอบทนะเจอบทในช่วงท้ายเกมนะช่วงนาที70ขึ้นไปอ่ะ70 70 80ที่โดนเปลี่ยนยกชุดมาผมว่าชุดนี้มีความลงตัวมากที่สุดนะครับมากที่สุดละนะครับผมผู้รักษาประตูก็ ใช้ศิวรักษ์บุรีรัมย์เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมมาแม่งมึงติงบุรีรัมย์นี่หว่าใช้แต่นักเตะบุรีรัมย์อ้าวก็ฟอร์มดีอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วฟอร์มดีอ่ะนะเล่นฟอร์มดีนะครับผมก็ใช้โดยเหตุผลที่ใช้พรรษาเพราะว่า connection บุรีรัมย์ connection แล้วก็ทอมเบียกับบุรีรัมย์ทอมเบียกับทางด้านของพรรษาก็เล่นกัน มาคู่ตอนเล่นกับเจอ UAE เขาก่อนก็ตอนนั้นตั้มธนบูรณ์หรือเปล่าแต่พรรษาก็ได้อยู่อ่ะท่านผู้ชมอาจจะมี ตั้ม ธนบูรณ์ ตั้มธนบูรณ์ก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่นะผมพอดีผมไม่ได้ตัดตั้มธนบูรณ์มาไง เอาประมาณนี้เอาประมาณนี้แล้วกัน น่าจะโอเคนะน่าจะโอเค <laughs> ไม่ใช่ชี้นำนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมแล้วกันเนาะความเห็นส่วนตัวผมแล้วกันโอเคครับ ก็ประมาณนี้จัดตัว11ตัวจริงของผมนะครับ11ตัวจริงในดวงใจดวล UAE นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ